สำหรับผมเองเนี่ย ผมลองมาทุกทางแล้วไม่ว่าจะเป็นการอ้อม การหาโปรแกรมมา support เพื่อที่จะลงไอตัว Google Play อะไรเงี้ย ผมแนะนำว่าอย่าไปทำเลย เพราะว่ามันมันทำให้เรารู้สึกว่ามันหงุดหงิดอ่ะมันอาจจะมีวิธีทำสักพักหนึ่งมันก็หลุดสักพักหนึ่งมันต้องลงใหม่ แล้วมันหัวเสียกับเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่แบบมันไม่ได้ก็คือมันก็ไม่ได้จริง ฮ่าโอเคสวัสดีชาว BumpUpit ครับวันนี้อยู่กับผมบัมอีกเช่นเคยนะครับในบรรยากาศที่เรียกว่าสบายๆในวันเสาร์ตอนเย็นแบบนี้ผมก็นั่งรีวิวมือถืออีกเช่นเคยครับวันนี้ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยนะครับผมเรียกว่าอยู่กับมือถือตัวนี้ตั้งแต่เช้าในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของโปรแกรมต่างๆการใช้งานต่างๆแล้วก็มีลงไปถาม feedback ใน Facebook ด้วยนะครับนี่คือมือถือจาก HUAWEI นะครับซึ่งผมไม่ได้รีวิวมานานมากๆครับเป็นมือถือที่เรียกว่ามาพร้อมกับคอนเซปต์ตัวจริงในเรื่องของแบตนะครับเพราะให้แบตมาถึง หกพัน มิลลิแอมป์นะครับและได้ชาร์จเร็ว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์และมาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่เบิ้มฮะ หกจุดเจ็ดห้า นิ้วจอใหญ่มากๆจริงครับนี่คือคอนเซปต์ที่ผมเรียกว่ามันตอบโจทย์สำหรับคนที่จะเน้นเอาไปใช้งานนะครับแล้วก็ต้องการแบตอึดๆคือมันอึดขนาดไหนเขาโฆษณาว่าสามารถที่จะอยู่ได้นะครับหนึ่งอาทิตย์เนี่ยชาร์จเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นเองนะครับและตัวนี้เนี่ยเปิดราคามาน่าสนใจทีเดียวครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแรมสี่รอมอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับและเขาจะเริ่มวางจำหน่ายเนี่ยนะครับวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ครับแน่นอนว่าวันนี้ตั้งแต่เช้ามาผมก็อยู่ในเรื่องของการลงโปรแกรมลองใช้งานนะครับใส่ซิมอะไรต่างๆที่ผม ออลองใช้งาน สี่จี อะไรแบบนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเท่าที่ผมค้นพบนะฮะเมื่อเช้านี้ก็คือเรื่องของการใช้ Wi-Fi ตัวนี้รองรับ Wi-Fi ที่ สองจุดสี่ เท่านั้นนะ ห้าจุดศูนย์ เนี่ยไม่รองรับนะครับถือว่าผมแบบเสียดายมากเสียดายมากจริงๆนะฮะแล้วเมื่อเช้านี้วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนเนี่ยนะครับเป็นวันที่เขาปล่อยให้อัปเดตในส่วนของตัว อี เอ็ม ยู ไอ เวอร์ชัน สิบสองจุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับเป๊ะเลยนะผมลงไปปุ๊บอัปเดตเสร็จปั๊บลองใช้งานปุ๊บโอ้เฮ้ยมันลื่นมากคุณผู้ชมครับคือมันใช้งานดีมากๆเลยนะครับนี่คือไม่ได้ใช้งานมานานมากต้องบอกว่าผมเนี่ยคือเป็นเอ่อเป็นสาวกของ HUAWEI ตั้งแต่สมัยที่ผมตัวสุดท้ายนะที่ผมใช้ก็คือตัว Mate สามสิบ Pro ห้าจี ถ้าเกิดว่าใครได้ดูเนี่ยจะรู้ว่าผมเอาไปรีวิวที่มองโกเลียถ่ายรูปนะฮะจอยกับไลกาแล้วถ่ายรูปมามันสวยมากคือต้องยอมรับจริงๆว่าในส่วนของฮาร์ดแวร์หรือว่าการทำงานทุกอย่างมันดีมากๆจริงๆนะครับแต่ว่าตั้งแต่ตัวนั้นจนถึงตัวนี้เนี่ยนะครับก็เรียกว่ายังไม่มีการ support จากทาง Google HUAWEI เองเนี่ยก็พัฒนามาต่อเนื่องผมว่าน่าจะเกือบสามปีนะผมว่าเกือบสามปีแล้วที่เขาพัฒนามาต่อเนื่องด้วยตัวของเขาเองซึ่งผมก็ต้องบอกตรงๆว่าสำหรับผมเองเนี่ย ผมลองมาทุกทางแล้วไม่ว่าจะเป็นการอ้อม การหาโปรแกรมมา support เพื่อที่จะลงไอตัว Google Play อะไรเงี้ย ผมแนะนำว่าอย่าไปทำเลย เพราะว่ามันมันทำให้เรารู้สึกว่ามันหงุดหงิดอ่ะมันอาจจะมีวิธีทำสักพักหนึ่งมันก็หลุดสักพักหนึ่งมันต้องลงใหม่ แล้วมันหัวเสียกับเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่แบบมันไม่ได้ก็คือมันก็ไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เปิดมาตอนเช้าผมก็รู้เลยว่าผมจะไม่ต้องไปใช้โปรแกรมหรือไม่ต้องไปหาวิธีหลอกอะไรกับเจ้าตัว nova Y เจ็ดสิบ ตัวนี้แหละคือผมก็ลงไปเท่าที่มีแล้วเท่าที่ลงได้นะครับไม่ต้องไปฝืนธรรมชาติมันเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มี Google แล้วเราใช้อะไรได้บ้างเดี๋ยวต้องมาดูกันกับรีวิวตัวนี้นะฮะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมขอพูดของเรื่องของดีไซน์ของตัว HUAWEI nova Y เจ็ดสิบ ตัวนี้กันก่อนครับ HUAWEI nova Y เจ็ดสิบ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่เบิ่มเลยฮะ หกจุดเจ็ดห้า นิ้วครับ จอของเขาเนี่ยเป็น เอช ดี Plus ในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จอที่เป็น เอช ดี Plus ผมก็ถือว่ายังยอมรับได้อยู่นะ แล้วก็ในเรื่องของหน้าจอของเขาเนี่ยเขาใช้คำว่า Huawei Full View Display นะครับ ด้านบนเนี่ยเขาจะมีแบบเป็นกล้องหน้านะครับ แปดล้านพิกเซลอยู่นะครับ ลำโพงเสียงก็หึมมากนะฮะ <laughs> ด้านหลังของตัวเครื่องครับ ตัวนี้ดีไซน์มาสวยมากๆครับ เทียบกันในราคาสัก ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยนะ ผมว่าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ดีไซน์สวยจริงๆ มันจะแบบมองป๊าดไปเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้มันดีไซน์มันแตะ มันรู้สึกมันเตะตามากๆนะฮะ มีสองสีด้วยกันนะครับ ก็คือสี Crystal Blue หรือว่าสีที่ผมถืออยู่ในมือตัวนี้นะครับ กับสี Midnight Black หรือว่าสีดำนั่นเอง ให้ความเงางาม ดีไซน์มาสวยๆเหมือนกันนะครับ ให้กล้องหลังมา สาม ตัวนะครับ สาม ตัวของเขาเนี่ยมาเรียกว่าครบเลย ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ ตัวรองนะครับ Ultra Wide ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ซึ่งกว้างมากนะฮะ ถ้าเทียบกับคู่แข่งนี่ผมถือว่าตัวนี้กว้างเลย คุณเอาไปถ่ายรูปไปเที่ยวดูวิว อะไรต่างๆแบบนี้ได้เลยนะครับ และอีกตัวหนึ่งเป็นการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอสำหรับการถ่ายบุคคลนั่นเองนะครับ นี่คือกล้องทั้งหมดที่ HUAWEI เขาให้มาในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มาในเรื่องของด้านข้างของตัวเครื่องบ้าง ด้านข้างของตัวเครื่องด้านขวามือก็จะมีปุ่มปรับระดับเสียงนะครับ ปุ่มสำหรับการสแกนลายนิ้วมือ ซึ่งสแกนได้เร็วมากนะ เร็วมากจริงนะครับ แล้วตัวนี้รองรับสแกนลายนิ้วมือที่ด้านข้าง แล้วก็รองรับสแกนใบหน้าด้วยนะครับ ส่วนด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมาพร้อมกับลำโพงหนึ่งตัวนะครับ และก็จะมีช่องสำหรับเสียบชาร์จเป็น Type C นะครับ ตัวนี้รองรับชาร์จเร็วนะครับที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีไมโครโฟนหนึ่งตัวอยู่ด้านล่าง รวมถึงช่องสำหรับเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลครับ ตัวนี้เรียกว่ามีมาให้ครบนะครับ ที่ด้านซ้ายของตัวเครื่องมีช่องสำหรับใส่ซิม ซึ่งตรงนี้สามารถใส่ได้ สอง นาโนซิมนะครับ ซึ่งถ้าเอานาโนซิมตัวนึงออกนะครับ จะสามารถใส่ micro เอส ดี card ได้สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิกครับ ด้านบนครับมีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนอีกหนึ่งตัวครับ ถ้าพูดถึงเรื่องดีไซน์ผมว่าตัวนี้ดีไซน์ถือว่าให้ผ่านเลยจริงๆนะครับในเรื่องของดีไซน์เรื่องของสีสันและเรื่องของคุณภาพของจอภาพกับเสียงที่ได้ออกมา เมื่อเช้าครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเราอัปเดตในส่วนของตัวที่เป็น อี เอ็ม ยู ไอ เวอร์ชันสิบสอง เรียบร้อยนะครับลงไปปุ๊บ แล้วก็ลองใช้งานลงโปรแกรมต่างๆไปปุ๊บนะครับความรู้สึกของผมก็คือว่า ผมรู้สึกว่านี่คือมือถือที่เรียกว่า ผมว่าใช้งานดีใช้งานดีจริงๆนะครับหน้าจอไหลลื่นมากนะครับสีสันของจอภาพสวยมาก คือต้องยอมรับเลยว่ามันคือดีจริงๆอ่ะตัดเรื่องออย Google อะไรออกไปนี่คือมือถือที่ดีจริงๆนะฮะดีจริงๆจริงๆก็ เมื่อเช้านะครับก็ลองเข้าไปดูในส่วนของ App Gallery ที่เป็น Huawei App Gallery ดูนะครับ ก็พัฒนาไปเยอะขึ้นนะครับตอนนี้ก็จะมีล่าสุดก็เป็นเกม PUBG ตอนนี้มีมาให้เรียบร้อยนะครับอ่าผมก็ลองลงนะตัวที่เขามีให้ PUBG นะครับ Free Fire เพื่อที่จะทดสอบเนาะแล้วก็ TikTok มีมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ผมกำลัง หาข้อมูลเกี่ยวกับ ซี พี ยู ตัวนี้ว่า ซี พี ยู ตัวนี้บางทีเขาไม่ค่อยได้บอกตรงๆว่ามันคืออะไรนะครับก็ใช้ ซี พี ยู C จับดูก็จะเห็นว่า ซี พี ยู C ตัวนี้ก็จะบอกว่าตัว ซี พี ยู ของตัว HUAWEI ตัวนี้ใช้เป็นตัวที่เป็น Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับก็ลองเข้าไปเช็คในส่วนของ PUBG ดูก็สามารถที่จะตัวที่เป็น frame rate เนี่ยปรับได้ระดับสูงคุณภาพภาพเป็นระดับที่เป็น เอช ดี ถือว่าเฮ้ยเป็นแรงใช้ได้นะครับสำหรับตัว ซี พี ยู ตัวนี้คราวนี้ ตัวที่ลงเพิ่มเติมตัวอื่นเช่น Facebook นะครับเรามาสามารถที่ลงได้ไหมลงได้แล้วนะครับแล้วก็ Instagram ลงได้เดี๋ยวผมจะมีทดสอบให้ดูนะครับ TikTok ผมบอกไปแล้วนะครับ ไลน์ ผมลงเรียบร้อยนะครับลองทดสอบการโทรเข้าโทรออกผ่าน ไลน์ การส่งข้อความต่างๆมันแจ้งเตือนไหมมันแจ้งเตือนอยู่นะครับก็ไม่มีปัญหาสำหรับการใช้ ไลน์ แต่มันจะมีอันเดียวที่ไม่สามารถแชร์ได้ก็คือเรื่องของตัว ตำแหน่งหรือว่าสถานที่เพราะมันต้องไปอิงกับตัวที่เป็นตัว Google Map ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันไม่สามารถที่จะแชร์ได้นะครับแล้วก็ตัวที่ไม่ได้แน่ๆเลยก็คือ YouTube นะครับซึ่งตรงนี้ผมเองก็ลงนะครับในส่วนของ Google Chrome ไปนะครับแล้วก็ใช้เป็นเบราว์เซอร์ในการเปิด YouTube นะครับเพื่อที่จะ ฟังเพลงดูหนังอะไรแบบนี้นะครับทำได้ไหมทำได้ผมก็ตั้งหน้าจอให้มันเป็นแบบนี้นะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่ผมไม่พยายามไปแบบฝืนมันแล้วก็อะไรที่มันใช้ได้ก็ใช้อะไรที่มันไม่มีผมก็อาจจะไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นเนี่ย อาร์ วี ผมก็ไม่ได้ลงมันลงไม่ได้ก็ไม่ลงนะฮะแล้วก็ที่เหลือก็มันก็ถือว่าเป็นมือถือที่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับในเรื่องของเกมนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะลองให้ดูนะครับสองเกมด้วยกันนั่นก็คือ PUBG นะครับแล้วก็ Free Fire ครับซึ่งตัวนี้เนี่ย ซี พี ยู ของเขานะครับเป็นแบบ สิบสอง นาโนเมตรนะครับทำงานทั้งหมด แปด หัวด้วยกันนะครับแล้วก็การ์ดจอเป็น Mali จี ห้าสิบเอ็ด นะครับซึ่งคุณภาพจะดีขนาดไหนเรื่องของการกินไฟเรื่องของความร้อนต่างๆจะเป็นยังไง รอคุณผู้ชมอยู่แล้วครับ เรามาทดสอบเกมนะครับ ซึ่งมี สอง เกมนะครับ PUBG กับตัว Free Fire ซึ่งเราจะลงได้จาก Huawei App Gallery เลยนะครับ มาเริ่มกันที่ PUBG กันก่อนครับ PUBG ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับกราฟิกนะครับ สามารถปรับกราฟิกได้อยู่ที่ระดับ เอช ดี นะ frame rate ก็คืออยู่ที่ระดับสูงครับ ผมจะบอกว่าผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากๆนะครับกับ ซี พี ยู ที่เป็น Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ในเรื่องของการเล่นเกม ผมขอยกให้นี่คือมือถือในราคา หกพัน บาทที่เล่นเกมได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนว่าตัวนี้มาพร้อมกับความไหลลื่น สามารถอัดหน้าจอได้นะครับ และความร้อนควบคุมได้ดี แบตเตอรี่ก็ค่อนข้างที่จะไหลช้ามากๆเลยทีเดียวครับ โอ้โห perfect มากครับ ในเรื่องของการเล่นเกม เสียงกระหึ่มทีเดียวนะครับ แหมดูนี่ครับ นี่คือวงสุดท้ายของ PUBG และผมก็ได้กินไก่ด้วย ต้องบอกว่า โอ้โห เฮ้ย เครื่องนี้มันเล่นเกมได้ลื่นจริงๆฮะ นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองอีกหนึ่งเกมครับ นี่ก็คือ Free Fire นะครับ เช่นเดียวกันครับ อัดหน้าจอ ภาพที่ได้นะครับ ในเรื่องของสีสันของภาพนะครับ ไม่มีกระตุกนะฮะ ไม่มีสะดุดเลยนะครับ ถึงแม้จะอัดหน้าจอไปด้วยก็ตามนะ แต่ก็เสียดายอย่างที่ผมบอกไปฮะ มันอาจจะไม่มีครบทุกเกมนะครับ ที่เราอยากเล่นอย่าง อาร์ โอ วี อย่างเงี้ย มันก็ยังไม่มีนะครับ แต่เกมที่มี โอ้โห ยอมรับจริงๆครับ ว่าลื่นมากทีเดียวนะฮะ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ แหม มันสุดจริงฮะ โอเคครับ ในช่วงนี้เนี่ยผมอยากจะลองกล้องให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ กล้องหลังของเขาเนี่ยเรียกว่ามาครบทุกระยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ultra Wide หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ หรือว่าการถ่ายที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลในกล้องมุมปกติ รวมถึงการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ และกล้องหน้าที่ แปด ล้านพิกเซลด้วยครับ ตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอได้นะครับ สูงสุดก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ ผมว่าภาพค่อนข้างที่จะคมมากเลย ถ้าเทียบกับมือถือในราคา ห้าพันเก้าร้อย หรือ หกพัน นะ ผมว่าตัวนี้กล้องถือว่าสวยใช้ได้ครับ เรามาดูภาพตัวอย่างกันนะครับ ภาพในมุมกว้าง แน่นอนว่าหลายคนอยากไปเที่ยวและถ่ายภาพในมุมกว้างครับ ตัวนี้มีมาให้เรียกว่าครบเลยทีเดียวนะครับ การถ่ายภาพต่างๆของเขา สีสันของภาพของเขาเนี่ย ถือว่าใช้ได้ทีเดียวครับ มันอาจจะดูซีดๆสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าโดยรวมนะครับ ถ้าเทียบกับราคานี้ ผมว่าโอเคนะ ผมว่าโอเคเลยทีเดียวครับ แล้วก็ในส่วนของความคมชัดของภาพนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะ ในเรื่องของความคมชัดนะฮะ นี่ผมลองถ่ายดอกไม้ที่บ้านดูครับ แล้วก็ลองถ่ายในส่วนของกล้องหลังหน้าชัดหลังเบลอดูนะครับ อ่า ก็ทำได้ดีนะครับ ประมาณนึงเลยทีเดียวนะครับ สำหรับกล้องหลัง ที่เป็นการตัดขอบหน้าชัดหลังเบลอนะครับ คือในภาพรวมผมว่า เอ่อ มันถ่ายรูปได้แหละ แต่ว่าในความฟุ้งฟิ้ง ผมว่ามันยังแอบยังไม่ค่อยเนียนมากเท่าไหร่นักนะฮะ ผมว่ามัน อยากให้เพิ่มเติมในเรื่องของความฟุ้งฟิ้งหรือการเกลี่ยหน้านะครับ นี่ลองถ่ายเป็นแบบเซลฟี่ดูครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ แต่ว่ายังไม่ดีเท่าไหร่นะ ผมยังไม่ค่อยถูกใจในส่วนของการเซลฟี่เท่าไหร่นักนะฮะ แต่ในภาพรวมแล้วก็ถือว่าให้มาครบทุกระยะนี่แสงน้อยมากนะฮะ แล้วผมลองถ่ายพระจันทร์ที่ขึ้นดูครับ ภาพที่ได้ก็คมชัดใช้ได้ทีเดียวครับ โอเคครับ ผมกำลังถ่ายวิดีโอนะครับ ที่ความละเอียดก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับ ที่ หกสิบ frame rate per second นะครับ ผมลองเดินไปด้วยนะครับ ฮัลโหลว่าไง ไหนขอมือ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 หน่อยดิขอมือหน่อยดิ <laughs> โอเคนะครับ นี่ผมจะลองถ่ายในที่ที่มีแสงค่อนข้างสลัวนะฮะข้างใน เห็นไหมครับ กล้องตัวนี้เนี่ยถือว่า สู้แสงได้ดีนะฮะ โอเคครับนี่เป็นวิดีโอจากกล้องหน้านะครับซึ่งสามารถถ่ายได้สูงสุดก็คือที่ Full เอช ดี เนาะแต่ว่าเลือก frame rate ได้แค่ สามสิบ frame rate per second นะครับ นี่นะครับ อืมผมว่าถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ โอเคครับมาถึงบทสรุปของ HUAWEI nova Y เจ็ดสิบ ตัวนี้ครับสิ่งที่ผมต้องบอกคุณก็คือว่า เรื่อง Google ที่มันยังไม่ยอมรับในเรื่องของการ support นะฮะแต่ว่าก็มีโปรแกรมหลายๆอย่างที่ทาง Huawei พัฒนาขึ้นมาเรียกว่าเยอะมากๆจริง แอปพวกธนาคารต่างๆนะครับมีมาให้เกือบครบแล้วนะครับ ก็ผมว่าจริงๆถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะหลบหลีกหมายถึงว่าอาจจะอย่างผมเนี่ยแบบใช้ YouTube อะไรเงี้ยผมก็ไปใช้เป็นผ่าน Chrome เอานะครับ LINE ผมก็สามารถที่จะใช้ได้เกมบางเกมไม่มีก็ไม่เป็นไรอย่าง อาร์ วี ผมอาจจะไม่ค่อยได้เล่นอะไรประมาณนี้นะครับเอ่อ Facebook Instagram ใช้ได้หมดนะครับ ตัว Facebook Messenger ผมลองลงแล้วมันไม่อนุญาตให้ลงนะครับก็ไม่ต้องไปหลบอะไรไม่ลงก็คือไม่ให้ลงนะฮะก็โดยรวมผมถือว่าเป็นมือถือที่ดีดีเลยฮะถ้าเกิดว่าเทียบกับราคานี่คือมือถือที่คุณภาพดีตัวหนึ่งเลยจริงๆนะครับใช้งานได้ดีถ่ายรูปได้ดีเล่นเกมได้ดีนะครับแล้วก็คอนเซปต์ของเขาก็คือแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับใช้งานได้แบบอึดๆแบบยาวๆและให้ fast charge หรือว่าชาร์จเร็วมาที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ด้วยนะครับหน้าจอก็ใหญ่นะผมว่ามันตอบโจทย์จริงๆกับราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตัวที่มันใช้ไม่ได้ก็คือใช้ไม่ได้แต่ว่าตัวที่มันใช้ได้ถือว่าใช้ได้ดีผมใส่ซิมเข้าไปถ้าคุณเน้นในเรื่องของการใช้งานทั่วไปโทรเข้าโทรออกนะครับในเรื่องของการใช้พวกโซเชียลมีเดีย TikTok Facebook นะครับหรือว่าจะใช้ LINE นะครับก็สามารถที่จะทำได้โอเคมันอาจจะแชร์ location ไม่ได้แต่ว่ามันก็สามารถที่ใช้งานได้ในงบนี้ผมว่าดีเลยทีเดียวนะครับเอ่อเขาจะวางจำหน่ายนะครับวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับแล้วก็น่าจะมีขายทั่วไปนะครับในช็อปของ Huawei นะครับก็ลองไปดูลองไปเล่นดูได้แต่ว่าผมบอกเลยว่าคุณจะต้องประทับใจกับหน้าจอกับระบบเสียงกับแบตเตอรี่ที่มันอึดมากๆจริงๆนะครับข้อสังเกตหลักๆก็คงจะเป็นเรื่องของเสียดายจริงๆที่ไม่รองรับ Wi-Fi ที่เป็น ห้าจุดศูนย์ นะครับคือมันนิดเดียวเองจริงๆน่าจะใส่ ห้าจุดศูนย์ มาเนี่ยมันจะ perfect มากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของแอปพลิเคชันบางอย่างที่มันยังไม่รองรับอย่างตัวเอ่อ Facebook ที่เป็น Messenger ผมยังไม่สามารถที่จะลงได้เนาะแล้วก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับตัวนี้กล้องสวยด้วยนะครับแล้วก็แบตอึดด้วยถือว่า สำหรับคนที่มองว่าเป็นมือถือที่ดีนะครับแล้วก็รู้ว่าข้อจำกัดมันคืออะไรก็สามารถที่จะใช้งานได้ดีอย่างแน่นอนครับโอเคครับวันนี้ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรเนี่ยถามมาได้เลยสำหรับผมเองกับ HUAWEI เนี่ยห่างหายมาสักพักหนึ่งแล้วก็ขอบคุณทาง HUAWEI มากๆจริงๆนะครับที่ส่งมือถือให้เรามาอัปเดตกันว่าตอนนี้คุณก็พัฒนาแอปพลิเคชันที่เป็น HUAWEI แอปพลิเคชันของคุณแกรี่ของคุณเนี่ยนะครับมาได้เยอะมากๆขึ้นนะฮะผมก็คิดว่านะเขาก็คงกำลังทำงานในเรื่องของการเจรจาต่อรองกับทาง เอ่อ ยู เอส หรืออเมริกาอยู่ในเรื่องของการปลดล็อกนะครับในขณะเดียวกันก็ยังพัฒนาไปแบบไม่ยอมแพ้นะครับ ให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับผมคิดว่าเราก็ต้องสู้ต่อไปกับสิ่งที่แบบเราควบคุมได้หรือควบคุมไม่ได้ก็ตามนะครับสำหรับคนใช้งานก็ถือว่าเป็นตัวเลือกตัวเลือกหนึ่ง ซึ่งผมเองก็ใช้อยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่า มีคำถามได้ถามมาแล้วกันนะครับผมก็จะตอบให้ถ้าถามแล้วตอบไม่ได้ผมจะไปถามทางผู้รู้จาก HUAWEI มาตอบให้ครับขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับพบกันใหม่ตอนหน้ากับ Bump Up ไอ ที ลากันไปแล้วสวัสดีครับ